เก้าร้อยเก้าสิบหก เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าร้อย หนึ่งพัน เฮ้ย บ้าเอ้ย โคตรเหนื่อยเลยว่ะ เฮ้ย ต่อไปก็ วิ่งอีกสินะ รอบเกาะคาคานัทสิบรอบ เฮ้ย ตายแน่เลยเรา เฮ้ย เอาก็เอาวะ แค่สิบรอบรอบเกาะคาคานัท มันคงไม่ตายหรอกมั้ง แค่ แต่แค่พูดถึงสิบรอบเกาะคาคานัท เฮ้ย ฉันก็ ท้อแล้วว่ะ มันโคตรไกลกี่กิโลวะนะ เอาก็เอาวะ มา บ้าเอ้ย สิบรอบ ในวันนี้ต้องถึงให้ได้ อีกนิดเดียว อีกครึ่งเกาะก็จะได้หนึ่งรอบถ้วนแล้ว อย่า ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ มันแค่นี้ก็จะตายแล้ว โคตรเหนื่อยเลยว่ะ ถ้าเป็นไปได้ ขอไข่สิบตัว ขอพักชมวิวทะเลหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ไม่ใช่ เรา เราต้องไปวิ่งต่อที่ว่า ป่าเย็นสบายก็จริง แต่มันก็เหนื่อยเหมือนเดิมอะ ในที่สุด โอ้ย บ้าเอ้ย แรงก็แทบไม่มี โคตรเหนื่อยเลยว่ะ
นี่ นายดูเหนื่อยๆนะ ไปทำอะไรมาหรือเปล่านะ
ฉันแค่ไปวิ่งรอบเกาะคาคานัทสิบรอบนะ
นี่นายวิ่งรอบเกาะคาคานัสสิบรอบเลยเหรอ นายไม่กลัวตายหรือไงเนี่ย แต่ก็นะ เก่งใช้ได้เลยนะ